ที่น้ำน้ำมันเข้า แต่น้ำแรง
One two test
มีเจอผมเจอพี่อะไรพี่อะไรเนาะแต่แต่ไปไทยอย่างเดียว
มาหรือยัง อ่ามาแล้ว ขออภัยครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่มีเหตุขัดข้องเนื่องจากอุปกรณ์มีความร้อนสูงครับอ่ะเรากลับมาแล้ว คุณลุงครับช่วยอธิบายหน่อยสิ่งของเห็นบอกว่ามีผู้ป่วยติดเตียงด้วยด้านใน
เออ
ตอนนี้ใช่ไหม
มันมัน มันก็มีนะ อย่างบ้านนี้ ข้างบ้านผมนี่ แล้วก็บ้านผม
ครับ
บ้านผม ผมก็ก่อนที่ผมรู้ว่าน้ำจะท่วม เพราะว่าเราจะได้เปรียบกับคนอื่น เพราะเรามีวอ
อืม
เขาแจ้งวอมา
อ่า
เราก็เอาย้ายผู้ป่วยขึ้นไปไว้ที่สูง
ครับ
แต่บ้านนี้ผมแบกขึ้นไว้บนบ้าน
อ๋อ
เออ
แล้วแล้วเรียกว่ามีอาการค่อนน่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่น่ากลัว เพราะว่าเขาผ่าขาอย่างเดียวผ่าขาเดินไม่ได้แค่นั้นเอง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีเวลาเตรียมการอยู่แล้วครับ
อืม
สองสามวันคือว่าเขาจะแจ้งมาว่าน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นนะอาจจะท่วมบ้านอะไรเงี้ย
เขาแจ้งมาแล้วเราก็อพยพไปเลย
ใช่ครับ
อ่า ตอนเนี้ย เนี่ยผมจะออกไปเยี่ยมเขาแล้ว
อืม ทีทีนี้เห็นบอกว่าชาวบ้านที่อยู่ด้านในลึกๆเนี่ยไม่ไม่มีโอกาสได้รับสิ่งของช่วยเหลือ
อ่า มีได้ได้รับแต่ได้ ได้รับน้อยมาก
อืมเทียบกับข้างนอกคนที่อยู่ข้างนอก
เออเออ คนข้างนอกเขาไป ไปรอรับที่นู่นเลย
ทีนี้เรามีความต้องการยังไงให้หน่วยงานผู้ที่มาช่วยเหลือเนี่ยเขา
อ๋อ ก็ต้องอย่างนี้มันต้องให้ผู้นำนะ ให้ผู้นำจัดจิตอาสาแบบเนี้ยนะ เอ่อ แบบน้องเขาเนี่ย ให้ ให้หาเรือ เรือเล็กๆใส่เข้ามา พวกน้องเขาเป็นคนในพื้นที่ เขาจะรู้จักบ้านใครบ้านใครเขาก็จะใส่เรือมาเรียกให้เลย
อ่า อ๋อ
อ่า เพราะ เพราะว่าแต่ผู้ใหญ่ในงานเขาเยอะ เราไม่ว่าเขา เขาก็จะจอดรออยู่ที่นู่นอย่างเดียว
ครับ
เขามารวม ใครๆที่จะเอามาก็มาที่เดียว ไม่เหมือนมูลนิธิ ถ้ามูลนิธิเนี่ยเขาจะเข้า เขาจะ เขาไม่ยอมให้ผู้ใหญ่นะ เขาจะเข้ามาส่งของเขาเองเลย แต่ของเข้ามาน่ะน้อยมาก
ครับทีนี้เรามีเรามีเรียกว่าการสำรวจครบแล้วใช่ไหมว่าใครอยู่บ้านหลังไหนอยู่ไหนตรงไหน
อ๋อ ถ้าคนในพื้นที่เขาก็จะรู้อะ ถามใครเขาก็จะรู้ ในในอะ ส่วนมากจะไม่ได้ของ เ
อืม
ใช่
พราะรถเข้าไม่ถึง
อ่าก็คืออยากได้เรือแล้วก็เอาใส่เรือแล้วก็พายเข้ามา
เออ เออ ก็ให้ ให้จิตอาสาพวกน้องๆอ่ะ ที่เขากล้าเขาเป็นน้ำนะ
ครับ
เออ อย่า อย่าไปเอา เอาคนที่มีสูงอายุนะ เดี๋ยวจะตกน้ำเปล่าๆ
อืมอ่าโอเค
อ่าก็ พวกวัยรุ่นอ่ะเขารู้จักบ้านใครเป็นบ้านใครที่บ้านไหนที่ยังไม่ได้ก็เนี่ยบ้านที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยส่วนมากจะได้แต่ว่าดูด้านหลังเนี่ยเยอะแยะเลยนะ
อืมเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึง
อ่ะ
อืม
โอเคครับท่านผู้ชมก็
จากหมู่สี่ก็จะแค่นี้นะสี่แยกเนี้ยลงไปเนี่ยทั้งหมดเลยหมู่สี่
ครับ อืม
จะได้รับผลกระทบมากกว่าที่อื่นเพราะว่าหมู่สี่มันต่ำกว่าทั้งทั้งทั้งนู้นอ่ะ
อืม
ทั้งหมู่หมู่ห้าหมู่สิบเอ็ด
ก็คือเวลาน้ำในแม่น้ำหนุนก็จะได้รับผลกระทบเลย
ครับผม
ใช่ครับ เพราะมันเป็นที่ราบครับที่ราบต่ำ
อืม ไปงั้นเราไปกันต่อครับขอบคุณมากครับคุณลุง
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม
เราไปดูในพื้นที่ที่ เรียกว่าน่ากังวล
ไปไปยังไงครับก่อน
เดินจูงไป
นี่
ขากลับจะได้ขี่กลับ
ล็อกข้างเอาพี่น้ำมันแรง
อ่า วิธีเดินลุยน้ำกระแสน้ำแรงนี่ทำยังไงฮะ
ยกยกขาพี่
ยกขา
ยกขาก้าว
อ่ายกขาก้าว
ถ้าเดินทวนน้ำมันคือว่า
อืม
เดินทวนน้ำ
ต้องยกขาก้าวครับเวลาเดินในกระแสน้ำแรงๆเงี้ย
ต้องใช้แรงเยอะ
เพื่อที่จะลดการปะทะ กับแรงน้ำ อืม อ่าเดี๋ยวขออนุญาต จัดระเบียบรองเท้าสักครู่นะ
เดินเดินตรงกลางน้ำจะไม่แรง
น้ำไม่แรง
อ๋อเหรอฮะ
คือคือแรงแต่แรงไม่เท่าริมริมมันจะจะแรงกว่า
อ๋อ ต้องเดินตรงกลาง
เออเพราะริมมันมันติดกำแพงแล้วที่นี่มันจะแรงแล้ว
อืม <laughs>
เดี๋ยว แค่ไปตรงนู้นก็พายได้แล้ว
ถ้าพายมันพายไม่ไหวใช่ไหมครับคุณลุง
เออพายไม่ไหว
น้ำมันเชี่ยวมากครับท่านผู้ชม
คือคือพายได้อะแต่เรือมันไม่ไปแต่ว่าพายอยู่กับที่
อ๋อ
พอน้ำมันเชี่ยว
ไป นี่ คือเชี่ยวอะน้ำมันเชี่ยวมากครับท่านผู้ชม เหมือนคล้ายๆกับคอขวดที่มีการ
พายไปตรงนี้ มันเชี่ยว
รวมมวลน้ำเข้ามาในเส้นทางนี้เส้นทางเดียวกัน ก็เลยทำให้มีกระแสน้ำ
แต่โรงเรียนก็ใหญ่
มีการเปิดเพลง โอ้โห ชิลๆให้ชาวบ้านได้ผ่อนคลายกันด้วยใน ช่วงเวลานี้ครับท่านผู้ชม บ้านยางโอนน้ำ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยได้รับ ประสบปัญหา น้ำท่วม
นี่น่าจะเป็น ทางไปเขตติดต่ออีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ซึ่งไปทางนี้ได้
เป็นเขตติดต่อ ตรงนั้นคืออะไรฮะ
อ่าถนนถนนในหมู่บ้านนะครับ
ครับ ก็คือติดต่ออีกบ้านหนึ่งเป็นบ้านวัง
ใช่ครับติดต่อ คลองหวายครับ
บางถวายอ๋ออีกหมู่บ้านหนึ่งฮะ ก็ได้รับประสบปัญหาเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็เริ่มสูงแล้วนะ
ใช่ครับเริ่มสูงแต่เข้าไปก็
อืม
น้ำก็จะเริ่มไหลนิ่งขึ้นเพราะว่าน้ำมันจะเข้าเข้าตรงข้างๆเลยครับ
นิ่ง อืม อ๋อตอนนี้กระแสน้ำก็ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ แรงมากแล้วไปไหนนะฮะ
แรงแรงมากเลยครับน้ำ
ตรงนั้นแรงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตรงไหนที่หนักๆบ้าง
ที่ลอยน้ำเข้าได้ใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมพาไปที่
ครับ ได้ไป ไปครับท่านผู้ชมไปดู
ถนนนู่น
ปัญหาชาวบ้านคุณลุงนี่จะพายเรือไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง
ใช่ครับ
โอ้นี่ก็น่ารักมาก
แฟนเขาครับแฟนเขาติดเตียงอยู่
อ๋อ
คือว่าเขาก็เตรียมการมาแล้วว่าถ้าอยู่นี่เกิดแบบเคลื่อนย้ายน้ำเยอะเคลื่อนเคลื่อนย้ายไม่ทันครับ คือเขาต้องเตรียมการก่อนหนึ่งวันหรือสองวันที่ก่อนน้ำจะมา
อืม ครับ
ใช่ครับ
โอ้บ้านนี้ก็เรียบร้อย ครึ่งบ้านแล้ว ท่านผู้ชม
ฝนตกมาอีกอาจจะเพิ่มเพิ่มอีกครับพี่
อ๋อก็หากว่ามีน้ำฝนมาเพิ่มก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ครับเพราะว่ามันมีรอยรั่วอยู่แล้วครับพี่
ตรงนี้มันเป็นรอยต่อระหว่างแม่น้ำวังกับแม่น้ำปิงหรือเปล่าฮะ
ไม่ไม่ครับไปอีก ไปอีกหนึ่งหมู่บ้านครับพี่
อืม
รอยต่อจะอยู่บ้าน
ก็จะเป็น
อ่า ปากวังครับ
อ๋อก็คือมาบรรจบกันตรงนั้น
ใช่ใช่ครับ
แต่ตรงนี้ก็คือแม่น้ำวังล้วนๆ
ใช่ครับทางผ่านแม่น้ำวังเฉยๆครับพี่
เนี่ยท่านผู้ชมก็เป็น
เนี่ยครับ ครับเมื่อวานตอนเช้าครับลอยน้ำครับที่ขึ้นสูง
อืมนี่เมื่อช่วงเช้าเพิ่งจะลดช่วงเช้านี่เองนะฮะ
ใช่ใช่ครับพี่
บ้านนี้ได้รับของเนี่ยฮะ
อ่าก็มีหน่วยงานครับทางกู้ภัยครับ ผมก็คอยพาเขานำนำเข้าข้างในอะ บ้านที่อยู่ข้างในบางทีเขาอาจจะไปไม่ถึง
อ๋อเมื่อเช้ากู้ภัยมาแล้ว
ใช่ครับพี่
ก็นำสิ่งของมาแจก
ใช่ครับ
ก็มีทางกู้ภัย ก็นำสิ่งของมาช่วยกันแจกชาวบ้านกันด้วยครับท่านผู้ชม ก็ บ้านในในเนี่ยไม่ค่อยได้รับ สิ่งของมากนักถ้าเทียบกับ
ใช่ครับ บางคนจะเป็นคนแก่ครับ เขาก็ไม่กล้าลงลงมาครับ
อ๋อ
บางทีข้างในมัน น้ำน้ำอาจจะลึกครับ เพราะว่า น้ำมันมารวมกันอยู่ข้างใน
อืม สังเกตบ้านชาวบ้านหลายบ้านเนี่ยมีการยกพื้นสูง แสดงว่า ตรงนี้เนี่ยน้ำท่วมบ่อยไหม
ใช่ครับพี่
นะฮะ
ท่วมทุกปีครับอ่าถ้าไม่มีคลองจะไหลอะอาจจะท่วมเยอะเยอะกว่านี้ครับพี่
อืม แสดงว่าปกติก็ท่วมกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
ใช่มาเลย
<laughs>
ขึ้นนาต้นนกคนจุ้งบุกนะ
คุณลุงอยู่ไกลไหมครับนี่ ลึกไหม
อยู่เนื้อนี้ไปดูไปดูใกล้บ้านใต้
อืม อ๋อไปดูพายเรือไปดูไก่ อืม อยู่ครบไหมฮะไก่
นะ ไว้ให้ลูกเคยเอาข้าวโพดให้มันกิน
อ๋อ
เฮ้ยไหน
น่าจะพายได้แล้วมั้งเนี่ย ลุงก็มีความกังวลไก่ครับสัตว์เลี้ยง กลัวจะพัดพาไป
กินเลยลูก เรื่องที่กระเท่ามันไม่ได้เวงไง กินไง เอาข้าวตู้เลย
อ่ะผมช่วย ขึ้นเลย
เออ
อ่า ได้แล้ว ลุย ไก่นี่ไก่ไก่อะไรครับลุง
ไก่ต้มไก่แกงนี่เลี้ยงไว้
ไก่บ้านเนี่ยครับ
อ๋อไก่เลี้ยง
ใช่ครับ
นึกว่าไก่ชน
แล้วก่อนก็เลี้ยงไก่ชมมันแล้วมันไม่ขาย
อ๋อ ครับ อ๋อตรง
บางคน คนแบบคนเฒ่าคนแก่จะอยู่ข้างในบ้านบางคนแบบเขาอาจจะไปไม่ทั่วถึงไง
ครับ
เพราะไม่มีคนในพื้นที่นำเข้าก็ไม่ได้
อืม ก็คือถ้าหากว่านำสิ่งของมาเนี่ยประสานคนในพื้นที่ให้เข้ามา
ใช่ใช่ครับพี่
นำมาให้นำมาแจก
ใช่
ก็จะทั่วถึงกว่า
ใช่ครับเพราะว่าคนในพื้นที่จะรู้จักซอกซอยคือว่าบ้านใครบ้านใครอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้
อ๋อครับ ท่านผู้ชม
อย่างข้างในนี่ก็ เกิดวันแรกนี่ประมาณอกได้อะพี่ ข้างในเหมือนน้ำมันมาทุ่มทุ่มก็อยู่ข้างในบ้านแต่มันกว่าจะออกไปไง
อืม
ข้างในบ้านนะครับอาจจะ อาจจะสูงสูงกว่า พื้นที่ถนนครับเพราะว่าถนนมันเป็นทางผ่าน
อืม ครับ
น้ำมันเหมือนมาทุ่มอยู่ข้างในในบ้านนะครับ
อืม
กว่าจะไหลอะ
ยิ่งถ้าบางบ้านเป็นแอ่งนี่ก็
ใช่ครับ
กักน้ำเอาไว้นะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
เริ่มเข้าตรงนู้น
เอาน้ำ
เออ
อยู่หลังไหนครับเนี่ย
บ้านเนี้ยครับ ตรงปุ้ยอะ
อ๋อไปเอาสิ่งของมา
ครับ มันไล่คนนะ
ครับ อา
เพิ่งด่านไปเอา
ดีครับ
เดี๋ยวจะแจ้งเป็นเหล้ากันดีวะกันเนาะ
<chuckles> อ๋อ ฝั่งนู้นก็มีแจกเหรอครับ
ใช่ครับมันจะมีหมู่ห้ากับ อันนี้คือเข้าหมู่ สิบเอ็ดครับพี่
อืม
ที่คือกองอำนวยการที่เราผ่านเมื่อกี้มีหมู่ที่สี่ เลยตั้งแต่ถนนถนนเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาจะเป็นหมู่สิบเอ็ด
ครับ อืม
หมู่สิบเอ็ดแล้วก็ เอ่อเริ่มตั้งแต่ซอยข้างหน้าจะเป็นหมู่ห้าเลยพี่ เพราะว่าหมู่สิบเอ็ดเขาตั้งกองอำนวยการไม่ได้เขาก็เลยเคลื่อนย้ายไปสมทบกับหมู่ห้า
อืม
แล้วก็คือโทรให้ประกาศลูกลูกบ้านนะครับหรือว่าบางทีเขาอาจจะมาได้เขาก็ไล่นำมาแจก
ครับ อืม
หรือว่าลูกบ้านที่ออกได้ออกจากบ้านได้ก็เดินไปเอาบ้างก็มีครับพี่
อืม สังเกตเห็นเนี่ยจากต้นซอยท้ายซอยอะ มันสูงกว่า แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นแอ่งกระทะใช่ไหมครับในหมู่บ้าน
ใช่ใช่ครับแอ่งกระทะเลยครับพี่
แล้วก็ ก็เลยทำให้น้ำ อยู่กับเรานาน
ใช่ใช่ครับพี่ แล้วยิ่ง
ตรงนี้มันมี มีทางที่จะระบายน้ำออกไปตรงไหนบ้างไหมครับ?
เอ่อก็ไปข้างล่างเลยพี่ข้างล่างที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้
อา ที่เป็นทุ่ง
ใช่ครับระบายออกผ่านทุ่งใช่ครับ
ก็ลงคลอง แต่อาจจะต้องใช้เวลา
ใช่ครับเพราะว่ามันปิดทางกั้นน้ำหมดครับพี่
อืม
กั้นน้ำแล้วขอบข้างๆครับ
ครับ
คือว่าเราต้องก็คือน้ำน้ำออกเร็วเราต้องต้องช่วยกันสูบน้ำครับ
ครับ ตอนเนี้ยวิธีที่ ที่ชาวบ้านทำ หรือว่า หน่วย หน่วยงานราชการที่มาช่วยเนี่ยทำยังไง ในการ มีการช่วยให้น้ำระบายไปเร็วขึ้นไหม หรือว่า มีการ กั้นน้ำ ยังไงไหม?
อ๋อคือว่า คือน้ำมันก็มันจะขังมันเป็นแอ่งกระทะครับพี่
อืม
น้ำมันก็จะขังรอมไว้ครับ คือว่าน้ำเยอะมันก็ไหลไหลผ่านไป
อา ก็คือเรารอให้เขาไปของเขาเอง
ใช่ใช่ครับ
ตามธรรมชาติ
ใช่ครับพี่
อืม มันไม่เหมือนที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ครับ
เพราะที่กรุงเทพมัน มันอยู่ในถนน
ท่วมเลยแล้วก็
อยู่ในซอย ก็สูบน้ำออก
อืม อันนี้ก็ต้องสูบเหมือนกันครับพี่ที่แบบที่ต่ำๆเป็นแอ่งกระทะไงครับ
แต่ ครับ
อย่างในบ้านอย่างเงี้ย ต้องต้องสูบออกเหมือนกันครับพี่
อืม อยู่บ้าน
เป็นเดือนนะครับกว่าจะเก็บของข้าวของอะไร
สวัสดีครับ นี่ อยู่ด้านใน
เนี่ยบางคนน้ำน้ำลดแล้วเขาก็เริ่มทำความสะอาด
อา
เพราะว่าน้ำ
สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับ ได้ของแล้วใช่ไหมครับ?
แต่บางคนนี่เขาออกได้เขาเขาก็เดินไปเอาตรงศูนย์อำนวยการแล้ว
ครับ นี่ท่านผู้ชม โอ้ บ้านไหนที่เป็นชั้นเดียวนี่ก็เรียบร้อยครับ ส่วนใหญ่ก็จะยกใต้ถุนสูง
ใช่ครับพี่
เพื่อจะ
เพราะว่าเขาจะไม่เน้นทำบ้านต่ำกันเพราะว่ามันมันท่วมทุกปีเลยครับ
หนีน้ำ อ๋อท่วมทุกปีเป็นปกติ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่น้ำนี่มาตรงเวลาไหมฮะช่วงเดือน
อ่าช่วงเดือนตรงเวลาครับแต่วันก็จะเลยมาปีที่แล้วท่วมวันที่สองตุลาครับพี่
อืม
ปีที่นี้วันวันที่สี่อาจจะเลยมาสองสามวันแต่ก็
อ๋อแต่แต่ก็มาตลอดมาทุกปี
ใช่ใช่ครับพี่
โอ้
ปีห้าสี่นี่ท่วมทั้งเดือนเลยครับ
อืม
ต้องซื้อเรือไว้ทุกหลังคาเรือนงั้นออกไปหาอะไรไม่ได้เลยครับ
เนี่ยท่านผู้ชม ตรงนี้นี่ประมาณสัก ห้าสิบเซนติเมตรได้ไหม
ยิ่งเข้าไปข้างในยิ่งลึกอะพี่เพราะว่ามันเป็นแอ่งแอ่ง
อืม ก็พื้นต่ำกว่า
ใช่ครับ
พื้นต่ำเรื่อยๆ เนี่ยท่านผู้ชม ก็มีการนำสิ่งของมาบริจาค อยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือตลอดครับพี่
อืม นี่เมื่อช่วงเช้าก็ถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอ้ก็ลดลงมา
ยิ่งวัน เมื่อวานนะครับยิ่งสูงขึ้นเพิ่มเลยครับ ตอนแรกมันมีรอยรั่วที่เดียวครับที่ผมจะพาไปดู
ครับ
บ้านหลังข้างหน้าเนี่ย แล้ว แล้วมันตกข้ามคืนปุ๊บมันจะมี มันรั่วอีกอีกที่หนึ่งครับน้ำก็เลยเข้าตรงนู้นก่อนเลย
อืม
น้ำมันก็จะซัดข้างเข้ามาทางนู้นก่อนเลยทางที่เราเดินผ่านเมื่อกี้
ครับ
น้ำน้ำไหลเข้าตลอด
อย่างนี้หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยมันมี มีเกณฑ์การ ช่วยการเยียวยาจากภาครัฐไหมฮะในแต่ละปี
เอ่อก็มีครับพี่เอ่อ ทำเกี่ยวกับตลิ่งกั้นน้ำเนี่ยครับ
หมายหมายถึงว่าเงินชดเชยเงินเยียวยาอะไรเงี้ยเงินซ่อมแซมบ้าน
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
ไม่มี ก็คือดูแลกันเอง
มีแค่พวกสิ่งของมานำมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถุงยังชีพอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ถึงแจกของ กี่หมู่สามหมู่เลย
สวัสดีครับ
ผม เนี่ยนะครับจะมีเศษขยะขยะเนี่ยไหลผ่านเข้าในบ้าน
อืม ครับ มาช่วยกันเก็บขยะกัน
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
กระแสน้ำนี้จะเริ่มเบาเลยครับอย่างที่ผมบอกมันจะไปเข้าตรงรอยรั่วตรงฝั่งนู้นนะพี่
อ๋อ ตรงนี้ก็ลดแล้วนะตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้สูงเหมือนเมื่อสักครู่นี้
แล้วถ่ายไปไหนลูก
สวัสดีครับ <laughs> มีการเอาสิ่งของขึ้นหลังคากันนะท่านผู้ชมหนีน้ำ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน เพื่อที่จะ เรียกว่าประชา นำเสนอข่าวสารต่างๆ น้องเขาก็เป็นเรียกว่าเป็น ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยฮะแต่ก็เป็นเรียกว่าอาสาสมัครในการดูแล หมู่บ้าน ช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน ก็เยี่ยมเลย อยากให้ที่ดินแดงมี แบบน้องเขาเยอะๆ ในชุมชนนี้ครับท่านผู้ชมก็ทราบล่วงหน้ามีการเตรียมตัวเตรียมตัวในการที่น้ำจะมา ก็ เรียกว่าลดความเสียหายต่างๆในทรัพย์สินได้
จะพาเข้าไปดูที่รอยรั่ว
ครับ อันนี้สามารถเดินไปได้ใช่ไหม
สามารถเดินได้ครับ จากนี่น้ำไม่ค่อยสูงครับมันเป็นที่ราบสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
เฮ้ยน้ำกินไม่ได้ ท้องเสียนะ บอกแล้วนะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาครับ นี่ในวัด วัดก็ได้รับ ผลกระทบ จากน้ำท่วมเช่นเดียวกัน ในวัดนี่ก็ท่วมใช่ไหม
ใช่ครับพี่ตอนแรกคือท่วมตั้งแต่มันล้นล้นตลิ่งเอ่อมาเลยครับ
อืม วัดก็ท่วมนะท่านผู้ชม แล้วงี้ อ่า
พระคุณเจ้าเหรอครับ
อ่าพระที่จำวัดนี่ได้รับผลกระทบไหม
อ่า เอ่อเขาก็เตรียมการไว้แล้วครับนำสิ่งของที่มีค่าขึ้นที่ราบสูงไงพี่
อืมแล้วออกมาบิณฑบาตยังไง
เอ่อเขา
งดก่อนตอนนี้
พักก่อนครับเพราะว่าเขาทำทำกินครับแล้วก็มีหน่วยงานช่วยเหลือเข้าเอาน้ำเอาถุงยังชีพมาให้
อืม อ๋อ ก็คือมันยังดีที่ยังมีเวลาเตรียมตัว
ใช่ครับพี่
อืม ท่านผู้ชมลุยน้ำมาแล้วนู่น <laughs> ไปตรงไหนนะฮะที่น้ำเข้า เดี๋ยวจะไปดูในบริเวณพื้นที่ที่น้ำมันทะลักล้นเข้ามาในหมู่บ้าน
ใช่ครับมีสองที่ครับพี่
มีสองที่ด้วยกัน
ใช่ครับ
อันนี้ถือเป็นหลังหมู่บ้านหรือว่าไงฮะ
เป็นอ่าคือเป็นสายหลักแม่น้ำเลยครับ คือว่าบ้านหมู่บ้านนี้คือแม่น้ำล้อมรอบเลยครับพี่
อืม
ล้อมรอบหมู่บ้านเลยครับ
นี่ตรงนี้ใกล้สุด นี่ฮะท่านผู้ชม
เนี่ยครับวันแรกครับรอยที่มันขึ้น
อืม นี่คือแม่น้ำวัง
ใช่ครับ
แม่น้ำวังนะครับท่านผู้ชม มีปิงวังยมน่านไหลรวมกันเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ก็คือหนึ่งในแม่น้ำที่จะไหลไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาภาคกลางของเรา นี่ก็มีการนำกระสอบทรายมาเตรียมเอาไว้แล้ว
น้ำลงค่ะขอทำข้าวนี่
น้ำลงแล้วน้ำเพิ่งจะลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้นู่นที่ขาดเยอะอ่ะ
อยู่หลังไหนกันครับ
อยู่หลังที่โน่นค่ะที่ที่
อืม อืม
ตรงนู้น
สี่ค่ะ
ครับอยู่ตรงหลังที่สี่ตรงที่ที่ตรงใต้ที่ขาดลงไปนั่นแหละครับ
อ๋อ อืม ลดน้ำลดหรือยังครับ
น้ำลด
ลดแล้ว
ลดแล้ว
ลงแล้วฮะลงแล้วแต่ว่าแถวบ้านก็ยังอยู่นะอย่างแบบว่าก็อยู่แบบนี้เนี่ยปกติอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
คือว่าบ้านลุงนี่ตอนน้ำเข้าแรกเดินลงบ้านไม่ได้เลยครับ
โอ้เดินลงไม่ได้หรอก
อ๋อ
กระแสน้ำแรง
เอวเลยเหรอฮะ
เนี่ย
นี่
โอ้เหรอ
บ้านป้าหลังนี้
ครับ
เออ
บ้าน
เนี่ยดูที่ระดับน้ำเนี่ยอืม
บ้านป้าก็ขาดตรงนี้หลังที่
ใช่
อืม
นี่แหละบ้านนี้แล้วขาด
สองอ่ะ จ้ะ
เหรอครับ
ตรงเลย แล้วก็บ้านลุงก็
ขาดเยอะนั่น
คือขาด
ถัดไป
แหละแต่ข้าง
อืม
ขาดหลังบ้านเลยครับพี่
หลังอ่ะ
อ่า
โอ้
อืม
มันท่วมสักกี่วันได้ครับที่นี่
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยค่ะ
ตั้งที่ที่หนึ่งมาเนี่ย
แต่วันที่หนึ่ง แต่ก็ลดระดับลงเรื่อยๆ
ครับ ครับลดระดับลง
อืม
วันนี้วันที่ห้าที่หก
มาเรื่อยๆ อืม
อืมช่วงเช้า
ที่ห้าเนาะ
อืม
นี่ก็ยัง ยังสูงอยู่แต่ก็ลดลงแล้ว
ยังสูงอยู่ฮะยังสูงอยู่ฮะตอนกลางวันนี้ก็ลงมาตอนเย็นนี้ลงมาขนาดนี้แล้วมั้ง
อืม
ลงตอนเช้าลงมาประมาณศอก
อืม เออไม่ถึงนะ ประมาณก็คืบ
สักคืบนึง
กว่าๆอืมคืบ
แล้วอย่างนี้มัน
คืน
มันท่วมทุกปีทุกปีเรา เราใช้ชีวิตอยู่กันยังไงฮะ
ก็ถึงว่าก็ยังคุยกันอยู่อย่างที่บนแพตามที่ว่าที่อะไรที่ไอ้ไอ้ที่เขาห่วงห้ามแบบนั้นนะเขาอะไรนะสาธารณประโยชน์นั่นนะ
ครับ
จริงน่าจะจัดสรรหรือว่าอพยพไม่งั้นนะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี
อ๋อ ก็คืออยากให้ภาครัฐอะจัดสรรที่ดิน
อ่า ใช่ที่ดินที่ว่างเปล่าตรงที่ว่าเป็นป่าเข้ามาเนี่ยนะ
อ่า ที่น้ำมันไม่ได้ท่วมถึง
หาไม่ถึงละถ้าบนแพะนั่นไม่ถึงละ
อืม เพราะตรงนี้เราก็ต้องอยู่กับน้ำ
อืม อย่างนี้แหละทุกปี
ทุกปี
ฮะจะเป็นอย่างนี้มันเป็นที่รับน้ำ
ครับ
อ่า
น้ำก็แรงแรงด้วย
อืม ใช่
ยิ่งสูงมันก็ยิ่งสูง ยิ่งพังก็ยิ่งโอ้โหยิ่งอันตรายบ้าน
ครับ
แล้วพอน้ำมาเขาผู้ใหญ่ก็เอากระสอบทรายมาใส่
อืม อืม อืมมันก็
อืม
น้ำมันก็อัดอัดตั้งแต่เหนือร่องมาแล้วมันก็มาพูนี่
ไม่พออืม อืมมาทะลุนี้อีก
ครับ
มามาพังตรงนี้อะ
อืม
อืม
เพราะว่าตรงนี้น้ำมันมันมา
แบบทั้งเหนือเขาทำร่องมาเรื่อยไหมเนาะเขาก็ทำเสริมของเขาสูงมาเรื่อย
อืม
ทีนี้
มันเลย มัน มันเหมือนว่าทำให้กระแสน้ำแรงขึ้นใช่ไหมครับ
ครับแรงขึ้น แบบเป็นร่องเมืองเลยฮะทีน้ำแม่น้ำเนาะจะเป็นทีนี้มาเรื่อย
อืม อืม ครับ อ๋อ
มันแก้คิดว่าผมว่าเนี่ยอู้ถ้าจะเป็นอย่างนี้แหละต่อสู้กันทุกปียิ่งจะหนักไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ที่น้ำมันมาจากวังโพ อืม
อืม
ยิ่งขาดในหมู่บ้านยิ่งลำบากใหญ่บ้าน
พอ
ที่
พังเสียหาย
น้ำ น้ำ
ท่วม ท่วมนานสุดนี่สักกี่วันได้ครับที่นี่?
ก็คงจะประมาณ
เป็นเดือนครับที่ปีห้า
เป็นเดือน
เดือน
สี่นะ
นะมันเป็นเดือนนะ
อืมเป็นเดือน
เป็นเดือนเลยครับพี่
เป็นเดือน
เป็นเดือนเลย
อ่าอันนี้ก็